สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งฟอนต์เข้าไปในแอป ibisPaint นะคะหลายๆคนนะคะอาจจะได้รับฟอนต์มาทางอีเมลของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้จะติดตั้งฟอนต์จากเมลนะคะโอเค อันดับแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่อีเมลของเรานะคะสำหรับอีเมลที่เราส่งให้ เวลาเราซื้อฟอนต์หรือว่ามีคนส่งฟอนต์มาให้ทางอีเมลนะคะ เราก็เข้ามาที่แอป ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะยกตัวอย่างเป็น Gmail นะคะ ก็ เมื่อมีคนส่ง ฟอนต์มาให้ทางเมลนะคะ เราก็เข้ามาเปิดดูนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็คลิกที่เปิดได้เลยนะคะ มันก็จะลิงก์เข้ามาที่ Google Drive นะคะ ที่เจ้าของฟอนต์เขาส่งมาให้นะคะ จากนั้นเรามาเลือกที่ ไฟล์ที่จุด ที ที เอฟ นะคะ เราก็คลิกที่จุดสามจุดด้านล่างของมัน คลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกเปิดในนะคะ เราอยากจะไปเปิดฟอนต์เนี่ยใน แอปไหนนะคะ ตามจริงมันก็ขึ้นมาได้หลายแอปนะคะ บางทีก็ Google Note ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะ ทำของ ibisPaint นะคะ เราก็คลิกที่ ibisPaint นะคะ อ่ะมันก็จะขึ้นว่าการติดตั้งสมบูรณ์แล้วนะคะ เรากดโอเคเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฟอนต์เรามาไหมนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เมื่อเราติดตั้งฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะว่าฟอนต์ที่เราติดตั้งเนี่ยเข้ามาในแอป ibisPaint ไหมนะคะ วิธีการนะคะก็เข้ามาที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็กดบวกเข้าไปนะคะ แล้วก็สร้างพื้นที่ทำงานของเรานะคะ ทีนี้วิธีการเช็คให้เรามาที่ตัวอักขระก็คือตัว T ทางด้านซ้ายนะคะ แตะไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดเพิ่มข้อความเข้าไปนะคะ เราจะสามารถพิมพ์ได้นะคะ แล้วก็มาเช็คฟอนต์ตรงนี้นะคะ ก็คือคำว่าฟอนต์นะคะ ในกล่องเครื่องมือตัวนี้นะคะ เรามาเช็คที่ฟอนต์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดรายการโปรด เราบันทึกมาครั้งแรกเนี่ย มันก็จะอยู่ในตรงทั้งหมดตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราติดตั้งตัว Strawberry นะคะ ฟอนต์ Strawberry เราก็เลื่อนลงมาค้นหานะคะ ตามตัวอักษรเลยนะคะ อ่า มันก็เจอแล้วตัวนี้นะคะ อ่า Strawberry นะคะ ปรับขนาดได้ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า วิธีการนะคะ ถ้าสมมุติว่าฟอนต์ไหนที่เราใช้บ่อยๆนะคะ เราสามารถไปตั้งเป็นรายการโปรดได้ มันจะได้ค้นหาได้ง่ายๆนะคะ ก็เข้ามาที่แก้ไขก็คือรูปดินสอตัวนี้นะคะ กดไปที่ฟอนต์นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มตัวไหนเป็น ตัวรายการโปรดนะคะ แล้วก็มาติ๊กรูปดาวข้างหน้าแบบนี้นะคะ ติ๊กให้เป็นสีเหลืองนะคะ มันก็จะเข้ามาในรายการโปรดของเรานะคะ เห็นไหมสตรอเบอรี่ก็จะขึ้นมาในในรายการโปรดของเรานะคะ อ่าโอเค นี่ก็คือเป็นการติดตั้งฟอนต์นะคะสำหรับ ใครที่ได้ฟอนต์มาทางอีเมลนะคะ ก็สามารถคลิก ติดตั้งฟอนต์ได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับแอป ibisPaint นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกันเลย